สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป คลิปนี้ผมนำเหรียญหลวงปู่ศรีฉันทสิริวัดเขาถ้ำบุญนาค อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์มา เปิดในราคา สามพัน บาทนะครับ และถ้าท่านใดดูสนใจดูถูกใจดูแท้ก็ติดต่อมาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า สี่ แปด เจ็ด เก้า สี่ ครับ เหรียญเป็นเหรียญทองแดงรมดำ มาดูด้านบนนะครับ ด้านบนของหูเจาะจะมีลวดลายด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ย ด้านใต้หูเจาะระหว่างหูเจาะกับลาย จะมีเนื้อเกินนะครับ มีเนื้อเกินหนึ่งเม็ดนะเม็ดใหญ่ๆเลย แต่ด้านฝาจะไม่มีนะครับ ด้านฝาเหรียญจะไม่มี ด้านฝาเหรียญจะเป็นพื้นธรรมดา ด้านซ้ายมีเนื้อเกิน ขอบเป็นขอบยก เป็นสองชั้นนะครับ ด้านนอกกับด้านในเนี่ยด้านในก็จะเส้นเล็ก พื้นผิว พื้นผิวจะดูเรียบนะครับ เส้นหน้าผากมีสี่เส้นชัดเจนนะครับ จมูกโด่ง เส้นลำคอ คมชัด ใบหูคมชัดนะครับ ดวงตาทั้งสองข้างมีเม็ดในตานะครับ มีเม็ดในตาทั้งสองข้าง ตรงสังคติมีอักขระ อักขระยันต์คมนะครับ ริ้วจีวรก็ดูไม่เบลอนะครับมาดูขอบตัดด้านซ้ายนะครับ ขอบตัดด้านซ้าย ก็จะเป็นลักษณะเหมือนตัดฉีก แล้วก็จะเป็นเส้นเส้นเส้นนะ แต่ด้านล่าง ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นแบบตัดฉีก แต่ด้านบนจะเป็นเส้นเส้นเส้น จนมาถึงประมาณเจ็ดนาฬิกาจะเป็นหลุม จะเป็นแบบเป็นแอ่งนะ แอ่งหลุม เห็นชัดเจนนะครับ ด้านเจ็ดนาฬิกาประมาณเส้นสังสังคติ มาดูด้านหลังครับ หูเจาะก็จะเป็นไม่ใหญ่ รูเจาะไม่ใหญ่ ด้านซ้ายตรงนี้มันจะเป็นเนื้อปิ้นนะครับ บนเนื้อปิ้นเนี่ยจะเป็นเหมือนกับลายแบบรอยตะไบนะครับ เป็นเส้นเส้นเส้นครับ มีข้างเดียวเนื้อปิ้น แต่ตามขอบเนี่ยมันจะมีเนื้อปิ้นขึ้นมา เนื้อปิ้นขึ้นมาเล็กน้อย ด้าน บนของตัวพญานาคนี่ก็จะเขียนครับว่าหลวงปู่ศรีฉันทสิริ แล้วก็มีต่อโค้ดตรงนี้ครับ ตรงซ้ายมือเราเนี่ย ด้านล่างเขียนว่าวัดเขาถ้ำบุญนาค อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ รุ่นพิเศษสองห้าสิบแปด ตรงใต้พญานาคกับตัวสระอิตรงพิเนี่ยครับมันมีเนื้อเกินนะครับเนี่ยเม็ดนึง เนื้อเกิน ลักษณะเนี้ย เห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็มาตรง พวกตัวกะลันเนี่ยก็จะมีลักษณะเหมือน เนื้อเกินนะครับตรงตัวกะลันแล้วก็ตรงรอเรือ ก็ ตรงนี้ก็มีประมาณนี้ครับ มีต่อโค้ดนะครับ บอกไปหรือยังก็ไม่รู้ลืมไปแล้ว ก็ประมาณนี้ครับเหรียญนี้ เปิดราคา สามพัน บาทท่านใดนะดูแท้ดูถูกใจนะครับติดต่อมาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า สี่ แปด เจ็ด เก้า สี่ นะครับ และก่อนจบผมขอขอบคุณทุกท่านที่กด ถูกใจกด ติดตามมานะครับขอให้ท่านมีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปครับสวัสดี